ไปเดินเล่นกับน้องแสนหวานค่ะไปออกกำลังกาย แล้วก็ไปอาบน้ำนะคะใช่แล้วค่ะนี่คือน้องแสนหวานแสนสวยแสนตุ้ยนุ้ยนะคะ ไปกันค่ะ พี่ควานคู่ใจกับเชือก คู่มือนะคะไปค่ะไป เดินเล่น ไปค่ะ ไปนะคะแต่ตัวไม่ไปนะคะน้องหนี แสนหวานไปเดินเล่นค่ะไปเดินออกกำลังกายยามเช้าแล้วก็แวะอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า จะเป็นยังไง พามาดูน้องแสนหวานเล่นน้ำกันเลย หลายท่านเคยถามหาด้วยนะคะ โอ้ขออภัยภาพสั่นนะคะไม่มีระบบกัน ความสั่นไหวนะคะ สวัสดีพี่ควานกับน้องแสนหวานด้วย ทุกเชือกค่ะจะมีกิจกรรมแบบเดียวกันนี้ นี่คือห้องอาบน้ำส่วนรวมนะคะห้องอาบน้ำสาธารณะ นี่เป็น จุดอาบน้ำสำหรับช้างที่ อยู่บริเวณโรงพยาบาลช้างนะคะจุดนี้ก็จะเป็น จุดที่ใช้อาบน้ำทั้งช้างที่เป็นช้างชราช้าง ที่รักษานะคะ นี่จะต้องมาอาบน้ำที่นี่นะคะแล้วก่อนที่น้องแสนหวานจะอาบน้ำก็ จะต้อง มัดน้องไว้ก่อนไม่งั้นน้องอาจจะเผลอวิ่งหนีนะคะนี่ก็มีกล้วยด้วย มาค่ะอาบน้ำกับน้องแสนหวานกันนะคะอาบเช้าๆเลยเพราะว่าช้างเนี่ยนะคะเป็นสัตว์ที่ตื่นเช้ามากๆ สวัสดีหัวหน้าแก๊งสวัสดีพี่นุชค่ะไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเลยนะคะ โอ้ ในส่วนของพ่อพลายเราต้องมีการ แจ้งนะคะเจ้าหน้าที่ก่อนล่วงหน้าแต่ว่าสำหรับช้างทั่วไปเขาก็จะมีกิจวัตรของเขาอยู่แล้วเราก็มาตามดูนะคะ นอนลงนอนดีเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยเล่นน้ำเหมือนตอนเด็กๆละแต่ก่อนนี้ถ้าฉีดน้ำปุ๊บต้อง เกือบกิ้งแล้วนะคะ น้ำแรงสะใจใช่แล้วค่ะเป็นแบบ ตัวสูบนี่แรงมาก ไม่ต้อง ใช้แรงบีบใดๆ <laughs> เอาหวานกินกล้วยให้หมดแล้ว อ่าอาบเสร็จแล้ว <laughs> ประมาณนี้ อะไร อาบเสร็จแล้วด้วย เดี๋ยวลุงพาแคร์นะคะลุงควานก็จะ พาเดินกลับ อ่ะกล้วยยังไม่หมด <laughs> มีแถม อ่าสวัสดีจากออสเตรเลียด้วยนะคะอาบน้ำแต่เช้ามันไม่หนาวหรือครับ ไม่ค่ะ นี่ก็จะมีข้างๆนุ่นก็อาบน้ำกันอยู่โอ้นุ่น ส่งท้าย ช้างจะเป็นสัตว์ที่หนาวยากมากนะคะผิวหนังเขาหนา ด้านนี้นะคะพลายโด พลายโดก็กำลังอาบน้ำค่ะพลายโดเป็นช้าง ช้างสูงอายุแล้วก็เป็นช้างที่พิการด้วย
อยู่นอกก็มีนะ อยู่นอกก็มีแต่เอาเอาเอาที่มันยังไม่ได้แกะอะไร
นี่ก็จะเป็นพี่ควานสองคนที่ดูแลน้องแสนหวานนะคะก็จะเป็นพี่พระแคร์แล้วก็พี่เอก ก่อนที่จะกลับก็มาแวะให้ขนมลูกสาว ยิ่งกว่าช้างงาอีกนะมีควานสองคน
ยิ่งกว่าช้างงาอีก
<laughs> ยิ่งกว่าช้างงาอีก ไงเอาซ้ายขวากล้วยก็มีข้าวโพดก็เอา
เอาเอ๊ะมา
นี่
เอาจับไปมัน
ไปเลยเอา <laughs> เต็มไม้เต็มมือไปกลับที่พัก ไปกินหญ้าไปกินอาหารต่อนะคะ โอ้มีเห็น
ใส่ถุงไหม ฮะ
<laughs> โอ้โครงการหลวงด้วย ใครให้มาเนี่ย อ๋อแม่อุปถัมภ์โอ้โหไม่คุยดังน้องน้องตกใจ เป็นข้าวโพดจากแม่อุปถัมภ์นะคะเป็นของโครงการหลวงด้วยอันนี้ก็คือ ปอกให้กินตรงนี้เลย แถมติดมือแอดมาด้วยนะคะนี่อ่ะฝากไปให้น้องต่อนะคะเขาพกลับนะคะเดินกลับไปที่คอก ให้นอนลง อ่ายกแขนยกขาได้อ่าได้ทบทวนทบทวนอ่า คุยมาตลอดนะคะว่าน้องเนี่ยผ่านการฝึกฝนนะคะที่ห้องเรียนที่คอกฝึกช้างมาแล้ว และได้รับใบปริญญาด้วยเรามาดูนะคะว่า นักเรียนเก่าของโรงเรียนฝึกช้างและควานช้างนะคะเขาจะยัง จดจำบทเรียนได้อยู่หรือเปล่า <laughs> วันนี้ไม่ร้องนะเนี่ย บางครั้งก็จะร้อง นี่ เช้าๆที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจะคลึกครื้นนะคะเพราะว่า อย่างที่บอกช้างนอนน้อยในช่วงกลางคืนแล้วก็จะตื่นเช้ามากๆตื่นก่อนที่เราจะไปรับด้วยซ้ำนะคะ อ่า นี่ขากลับเดินผ่านบ้านบาลันบาลันก็อาบน้ำไปแล้วด้วยนะคะอาบก่อนแสนหวานจุด ตัวดำใช่ เดี๋ยวแวะมาหาน้องนะคะแป๊บนึง นี่ก็จะเป็นอาบรอบเช้าเดินรอบเช้านะคะแล้วก็จะมีอีกรอบคือรอบบ่ายโมงนะคะคือประมาณบ่ายสามโมง น้องก็จะออกมาเดินเล่นแล้วก็อาบน้ำ ด้านหลังก็เป็น คุณตาช้างค่ะมารักษาเป็นผู้ป่วยนะคะ ดูสิ skill การ ข้ามสิ่งกีดขวาง นี่ข้ามได้นะคะไม่ต้อง กลัวว่าจะชน คุณแล้ว จะมากินกล้วยต่อ กินกล้วยให้หมดก่อน เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวให้พี่มาแคแกะให้ โอ้ดูได้กลิ่นข้าวโพด สวย เป็นแดนเซอร์ด้วย หากล้วยเจอไหมหาเจอไหมข้างหลังอะลูกเอ้ย ขึ้นมาแล้ว อ่าแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวต้องปอกก่อนนะพอดีมีข้าวโพดแต่ยังไม่ได้ปอกเปลือกให้แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งคนสวย วิขนขาวเหมือนกันนะเนี่ย ขนตัวขาวนะเนี่ย สีก็จะเข้มขึ้นมานิดนึงหลังจากที่โดนน้ำนะคะ แต่ก็ แป๊บเดียวก็จะแห้งค่ะผิวหนังช้างเขาจะแห้งเร็วนะคะ ไปไปไป ซกซกซกแสนหวานซกลูก ซก <laughs> มาแค่เอานี้ไป เอาไว้นุ่นก่อนนะ